ทุกคนวันนี้ 3 ท่าระงับประสาทค่ะทำ3ท่านี้แล้วคุณจะรู้สึก calm down ขึ้นเยอะ ดังนั้นใครที่วิตกกังวลกลัวโมโหเนี่ยลองทำเลยค่ะ ทุกคนไม่ยากเลย ท่าแรกชื่อขอหมอนระบบ ที่จะพาเรากลับสู่ความปกติเนี่ยหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับอารมณ์ของเราเนี่ยมันไหลมานะคะ ตั้งแต่หูมาผ่านคอนะคะแล้วก็ลงไปที่ช่องท้อง นะระบบประสาทเราก็จะอยู่ตรงนี้เวลาเราเกร็งเราจะเกร็งตามเส้นนี้แหละ นะคะ ดังนั้นเราจะ work กับเส้นนี้ ท่าแรกค่ะ คุณเอามือประคบหน้าผากกับมืออีกข้างหนึ่งค่ะ ประคองต้นคอเนี่ยท้ายทอยตัวเองเอาไว้นะคะ หลับตาค่ะ คุณจะรู้สึกเหมือนเด็กตัวน้อยๆที่อยู่ในเปลอยู่ที่คุณแม่นะคะ กำลังโอบกอด ถ้ามันตามมาด้วยการ หายใจยาวๆ หรือมันตามมาด้วยการถอนหายใจ หรือความรู้สึกสบาย นี่ก็คือผลของการทำท่าขอหมอนค่ะ ท่าต่อไปค่ะ ขอเปล มือข้างหนึ่งจับไว้ที่ลิ้นปี่ มืออีกข้างหนึ่งจับไว้ที่ท้องนะคะ จริงๆ อันนี้อยากให้นั่งแหละ อยากให้ทุกคนนั่งแล้วก็ทำ จากนั้นค่ะ โยกซ้ายโยกขวาแบบนี้ เราจะเห็นว่าทุกจุดที่เรากำลังจับไปเนี่ย เป็นจุดที่เกี่ยวข้องกับ nervous system ทั้งหมดนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ทั้งหมดนะคะ เราไปจับเขาเนี่ยทำให้เขารู้สึกถูกปลอบประโลม ให้เขารู้สึกปลอดภัยขึ้น คุณนั่งอยู่ดีกว่ามันจะสบายกว่า ถอนหายใจด้วยก็ได้ ท่าสุดท้ายขอเครื่องช่วยฟังค่ะ หูเนี่ยก็เป็นเส้นของ nervous system เช่นกันนะคะ สิ่งที่เราจะทำค่ะ เราดึงหูของเราออก เราดึงลง ดึงติ่งหัวไว้นะคะ ดึงออก แล้วดึงลง ทำสองข้างเลยนะ ดึง ไม่ต้องดึงลงก็ได้อะ ดึงออกจากหูกว้างๆ แล้วก็ค่อยๆปล่อย สบาย นี่คือ3ท่ากล่อมประสาทง่ายๆ ที่จะทำให้เวลาที่คุณอยู่ในโหมด flight or fight หรือโหมดต่อสู้โหมดเอาตัวรอดนะคะ โหมดรีบ โหมดเร็ว โหมดโมโห โหมดโกรธ โหมดพุ่ง พุ่ง พุ่ง ขึ้น ขึ้น ขึ้นอย่างเดียวเนี่ย บางทีคุณรู้สึกว่าคุณ panic แล้วนะ คุณเหนื่อย คุณไม่เข้าใจอะไรก็แล้วแต่ คุณทำ3ท่านี้ ช่วยคุณได้ รับรองค่ะ อาการของคุณจะดีขึ้น ทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆ ทำให้ร่างกายตัวเองรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นค่ะ